43 ปอนด์ครับใครจะเป็นแชมป์ครับ ไทยกับอาร์เจนตินาสมิงหนุ่มเอ็มเอกชาติครับพบกับอารัญญาอูนี่จากอาร์เจนตินา
สนุก
กดหมัดขวายังโดนไม่จังครับอารันโอ้โหดีดซ้ายสวยครับ บวกหมายยกคัดตลอดนะครับสมิงหนุ่มครับ ไม่ประมาทแข้งซ้ายหน้าของอรัญญาอูนี่
รูปร่างใหญ่โตเร็วมากครับสมิงหนุ่มขวายัดเอาครับ
โอ้โหแข้งขวา มาแบบจังๆแล้วครับแหม่เข็ดไม่เข็ดครับอรัญญาอูนี่ เจอลูกที แหม่จมูกแกโด่งเฟี้ยวจริงๆครับอรัญ
โดดมวยวางมวยนี่แม่ทีต่อทีดอกต่อดอกมา ไหลต่อไหลบาต่อบาเลยครับปลายเท้าชนปลายเท้าแล้วครับดูครับหลุดมานี่โดน
โอ้โห มาแบบเน้นๆครับ แต่หลุดนี่ก็รีบกลับมากาดทันทีครับต้องระวังหมัดของอรัญญาอูนี่
ห่างกันครับ
โอ้ชิงจังหวะเตะเลยละครับสมิงหนุ่ม
นะครับ จังหวะใครจังหวะมัน เลือกเอาครับจะเอาโซนหรือจังหวะ rock and roll
ก็หลุดครับกรรมการเก็บไปเลย โอ้โหขวาแรงขวาสูงครับสมิงหนุ่มครับ
เอาละครับเติมทีมหน้าท้อง วางขวาอีกทีนึงโอ้โห
อันนี้เริ่มจะมีสีแดงแล้วครับอรัญญาอูนี่ โอ้กล้าแลกกล้าบวก
รัดกุมครับวันนี้ทางด้านของไอ้นกกรงหัวจุกจากชนะสงขลาชิงชนะเลิศ ออกแม่นไปโอ้ยวางขวาเข้าไปเต็มรักนี่
ก็โดนไปเยอะเลยครับวันนี้มาแล้วครับโอ้โห
โอ้ย
แหม่เตะสูงเตะล่างเตะกลางเตะได้ตลอดทั้งตัวเลยครับสมิงหนุ่ม โอ้โห
โดนขวาอีกแล้ว
แต่ละแข้งครับแสบๆคันๆครับ ยิ่งโดนยิ่งเดินครับ อรัญญาอูนี่ กัดทิ้งด้วยหมัดกะซื้อด้วยหมัดครับจะดึง
ร่วงไปนี่มีรางวัลพิเศษมอบให้แน่เลยครับ ความดีของอาวุธมวยไทย อย่าไปชะล่าใจครับ หมัดมวยนี่ไม่มีอะไรแน่นอนครับ ใส่โอ้ยพลาดท่านะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต เวทีมาตรฐานครับสนามมวยลุมพินี นี่คืออัตลักษณ์ของกีฬามวย ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ อยากจะมีเข็มขัดไปประดับเกียรติยศนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัว แข้งครับ วางขวาคืน แม่อลันก็ดื้อดีเหลือเกินครับ
ลูกถีบครับสวยครับ ด้านซ้ายนี่ช้ำไม่หมดเลยครับของอรัญญาอูนี่
โอ้ยโดนขวาแล้ว
เตะมาทีนึง
หนักหนักเนื้อเนื้อครับวันนี้ออกแน่นๆนะครับทางด้านของสมิชีวิตอะไรก็แล้วแต่ครับอย่าประมาทครับ มีของดีอะไรก็แล้วแต่ถ้าประมาทในชีวิตจบครับ มวยก็เหมือนกันครับประมาทก็เรียบร้อยครับมา
นี่ครับเตะมารับไว้เกี่ยวโอ้โหเกี่ยวก้านคอครับ แค่มึนๆเลยครับยังไม่เต็มใบครับลูกนี้
ดีว่าโดนหัวไหล่ไปก่อนครับลูกนี้เต็มเต็ม ลำตัวครับ พยายามจะตะลุยวงในครับทางด้านอลันแต่ว่าโดนความแข็งแกร่ง
Our winner from the red corner
ตะโกนออกไป
สมิงหนุ่มเมกชาติยินดีด้วยครับกับผู้ชนะนะฮะแชมป์มวยรับเงินชัยโยและเต้นด้วยนะครับ